ค่ำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ร่วมใจมาแสวงหาพระเจ้า รับการเจิมพิเศษในอธิษฐานยามดึก ประจำเดือนกรกฎาคม เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรมเสริมสร้างพื้นฐานชีวิตในพระคริสต์ ติดสนิทผูกพันกับพระเจ้าและคริสตจักร ใน ค่ายชีวิตใหม่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ครับ
ช่วงพระคำนำชีวิต พระเจ้าสอนว่าเคารพกฎหมาย ซื่อสัตย์ในหน้าที่ เป็นพลเมืองดีต่อสังคม โรมบทที่ สิบสาม ข้อที่ หนึ่งถึงสาม ทุกคนจงยอมอยู่ใต้บังคับของผู้ที่มีอำนาจ เพราะว่าไม่มีอำนาจใดเลยที่มิได้มาจากพระเจ้า และผู้ที่ทรงอำนาจนั้นพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้น เหตุฉะนั้นผู้ใดก็ตามที่ขัดขืนอำนาจนั้น ก็ขัดขืนผู้ซึ่งพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้น และผู้ที่ขัดขืนนั้นจะนำพระอาชญามาสู่ตนเอง เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นไม่น่ากลัวเลยสำหรับคนที่ทำความดี แต่ว่าเป็นที่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำความชั่ว ท่านไม่อยากจะกลัวผู้มีอำนาจหรือ ถ้าเช่นนั้นก็จงประพฤติแต่ความดี แล้วท่านจะได้รับการสรรเสริญจากผู้มีอำนาจนั้น ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
คริสตจักรชีวิตสุขสันต์มีสื่อดีๆมากมายสำหรับทุกท่าน รู้จักคริสตจักรของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูไลฟ์อินไครสต์เชิร์ช ดอท คอม รู้จักผู้นำและเข้าใจหลักข้อเชื่อของคริสเตียน ตัวอยู่ไกลใจเดียวกันได้ ผ่านการรับชมการถ่ายทอดสดรอบนมัสการออนไลน์ในวันอาทิตย์ได้ที่นี่ เพิ่มเติมความเชื่อ รับการหนุนจิตชูใจผ่านคำพยานสมาชิกที่ยืนยันประสบการณ์ในพระเจ้า True Life Media ท่านสามารถศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าย้อนหลัง เพิ่มเติมความรู้ได้ที่นี่ ทั้งรูปแบบวิดีโอและ เอ็ม พี สาม
พระเจ้าทรงอยู่กับท่าน เวลานี้เป็นเวล
You are, you are my freedom. We lift it higher.
สื่อเพื่อการอภิบาล รับคู่มือพัฒนาชีวิตในทางพระเจ้า ในรูปแบบ อีบุ๊ก หนังสือเฝ้าเดี่ยว สี่สิบห้า วัน หนังสือคำอธิษฐาน คำเผยพระวจนะประจำสัปดาห์ รับการอภิบาลโดยตรงจากพระเจ้า เรียนชั้นพระวจนะเพื่อชีวิต ผ่านหลักสูตร e-learning สำหรับทุกท่าน สื่อเพื่อการประกาศ ที แอล ซี Media รวมคำพยานชีวิตประสบการณ์ตรงจากพระเจ้า โดยสามารถแบ่งปันคลิปได้ในโซเชียลมีเดีย รู้จักพระเจ้ามากขึ้นผ่านห้องสมุดความรู้เพิ่มได้
พระเจ้ามีจริงหรือไม่
คริสตจักรชีวิตสุขสันต์สร้างชีวิตใหม่ในพระคริสต์เพื่อชีวิตที่สุขสันต์
หากเราดำเนินชีวิตผิดไปตามจากมาตรฐานของพระเจ้านั่นคือความผิดพลาดของคนที่เชื่อพระเจ้า เราเชื่อพระเยซูคริสต์วันแรกอย่างไรก็เชื่อมากขึ้นมากขึ้นเราต้องมีชีวิตติดสนิทกับพระเยซูคริสต์มากขึ้นมากขึ้นนั่นคือเรื่องสำคัญในระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ อย่าติดตามพระเยซูด้วยแรงจูงใจผิดๆเห็นแก่เนื้อหนังของตนเองอยากได้โน่นอยากได้นี่อยากได้ผลประโยชน์อะไรที่เอาเปรียบคนอื่นได้ก็จะทำเช่นนั้นอย่าเป็นเช่นนั้นเลย เราควรให้พระเยซูเป็นผู้เลือกให้เราเสมอทำให้เป็นนิสัยเลยพี่น้องเราเป็นคริสเตียนก็คือคริสเตียนถามพระเยซูเลือกทางของพระองค์ก่อนเสมออย่ายอมให้แนวความคิดแบบชาวโลกเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตของเรา อย่าเป็นคริสเตียนโหลๆเจออะไรนิดอะไรหน่อยก็ท้อแท้ไม่เอาแล้ว bye bye เจอการเรียกการท้าทายจากพระเจ้าก็ไม่ก้าวข้ามฝั่งมาเพราะใจเสาะท้อแท้ง่ายนั่นคือคริสเตียนที่จิตใจไม่มั่นคงการติดตามพระเยซูต้องมีหัวใจรักพระองค์นั้นมากขึ้นเข้มข้นมากขึ้นสวีทมากขึ้นนั่นคือท่าทีแรงจูงใจที่ถูกต้อง เราต้องยินดีน้อมรับทุกอย่างที่พระองค์นั้นทรงจัดสรรให้สำหรับเรา เพราะฉะนั้นพระเจ้าจะเลือกบางคนให้ร่ำรวยก็อาเมนฮาเลลูยา บางครั้งพระเจ้าอาจจะให้เราเป็นคนต่ำต้อยเพื่อประกาศกับคนต่ำต้อย โอ้โห คนมาเชื่อมากมาย ก็อาเมนฮาเลลูยา นั่นคือแรงจูงใจ เราจึงต้องสำรวจตัวเราเองอยู่เสมอว่าเราแสวงหาฝ่ายวิญญาณเพียงพอหรือไม่ ระมัดระวังให้ดี อย่าเป็นเม็ดยูดาส